สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารให้คุณได้รับรู้นะคะว่าปาฏิหาริย์ความรักและชีวิตที่คุณเฝ้ารอคอยนั้นเกิดขึ้นจริงแน่นอน แล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าใต้สำรับเป็น Magician นะคะ หมายถึง Manifestation การอธิษฐานภาวนารวมถึงเป็นการ์ดสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นการ์ด major เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยแท้จริงนะคะ แล้วก็รักแท้รักเดียวที่คุณเฝ้ารออยู่ตรงนั้นนะคะ เป็นการสุ่มเสี่ยงทายนะคะ ดังนั้นถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้ confirm เลยว่าปาฏิหาริย์รักแท้แล้วก็ชีวิตเกิดขึ้นจริงกับคุณแน่ๆ 100% เต็มนะ ไม่รู้ล่ะ ยังไงขอให้สิ่งดีๆในคลิปนี้เกิดขึ้นกับคุณ ขอให้จดจำและมั่นใจว่ามันจะต้องเกิดขึ้น ไม่ใช่ฝันกลางวัน ไม่ใช่ฝันลมๆแล้งๆนะคะ ฟังแล้วมีความสุข มีความเชื่อ ลงมือทำ มุ่งมั่นทำต่อไปค่ะ สำเร็จแน่นอนนะคะ Facebook ข้อความความรัก Instagram หินมงคล LINE แอดทั้งหมดทั้งมวลลิงก์อยู่ใต้คลิป ตามคำมั่นสัญญานะคะ ประชาสัมพันธ์ให้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่มาสัญญาแล้วว่าจะต้องประชาสัมพันธ์ เพราะหลายๆท่านก็ไม่ได้เรียกได้ว่าไม่ค่อยได้เข้าโซเชียลนะ แล้วก็ไม่ได้ค่อยได้เข้า Instagram ใช่ไหมคะ ก็ตามคำมั่นสัญญาผู้อ่านก็มาประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะ อันนี้ก่อนเลยนะคะ จัดให้ตามคำขอแล้วนะ อันนี้เป็นด้ายแดงเสน่หานะคะทำพิธีแล้วล่ะเรียบร้อย แต่ว่าสเปลในลักษณะสากลนะคะ คือสามารถใช้ได้กับทุกลัคนาราศี ใช้ได้กับทุกศาสนาด้วยนะคะ เป็นด้ายแดงเสน่หาค่ะ ดึงดูดความรักได้ด้วยนะคะ แล้วก็เสน่ห์ดึงดูดคู่รักให้ผูกพันนะคะ แล้วก็เป็นที่รัก เป็นที่เมตตารักใคร่ของคนรอบข้างรวมถึงคนรักด้วย เรียกได้ว่าคู่รักก็จะติดหนึบอยู่พอสมควรนะ ถ้าใครยังไม่มีคู่รักก็จะดึงดูดคู่รักที่ประมาณว่าคลั่งรักพอสมควรแหละ แต่ว่าที่เสริมด้ายแดงเพราะต้องการให้คุณได้เจอคู่ของคุณจริงๆนะคะ ถ้าใครที่ไม่ใช่ก็จะต้องโดนตัดทิ้งแน่ๆนะคะ แต่รู้ไหมว่าอันเนี้ยทั้งใช่และไม่ใช่ก็คลั่งรักพอกันนะคะ ตัวเรือนเป็นสแตนเลสนะคะ หุ้มเงินอยู่ที่ 20% นะคะ ก่อนอาบน้ำก็ควรถอดออกนะ เอาจริงๆแล้วใส่คู่กับเครื่องประดับมงคลได้ทุกชิ้น หรือว่าใส่ตอนนอนนี่จะดีมากๆ เพราะจิตเราจะสื่อถึงสิ่งที่เราต้องการนะ แล้วก็จะช่วยเสริมพลังความรักบวก เราจะรู้สึกคึกคักและรักตัวเอง เอาแบบนี้ดีกว่านะคะ ให้คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิปนี้นะคะ อ่านรายละเอียดทบไปทบมาทบไปทบมา ราคาเช่าบูชา 99 บาท แล้วก็มีค่าส่งตามปกติไปรีบเลยเดี๋ยวหมดแล้วไม่รู้จะสั่งจัดได้อีกแค่ไหนนะคะ เพราะกัลยาณมิตรผู้อ่านเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะเขาก็ทำส่งต่างประเทศทำส่งร้านอย่างเงี้ยนี่ผู้อ่านขอแล้วก็ขอให้ไม่ให้มีซ้ำด้วยเฉพาะครอบครัวเรานะคะ เพราะแบบเนี่ยก๊อปปี้กันง่ายมากเวลาเราออกแบบไปเนี่ยปวดหัวต้องขอร้องเว้ยต้องขอร้องกัลยาณมิตรว่าขอเธอขอให้เฉพาะครอบครัวเราเท่านั้นที่มี รอบใหม่ที่มาแล้วอันนี้ spell แล้วเรียบร้อย อันนี้ตัวตึงในด้านการรีวิวนะคะ รักต่างแดนค่ะ หินรักต่างแดนนะคะ Long distance relationship คู่ที่อยู่ไกลกันต่างชาติต่างภาษาได้หมดเลยนะคะ ดึงดูดเนื้อคู่ของเรานะคะ ที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา แล้วก็เนื้อคู่ที่อยู่ไกลกันก็จะได้ดึงดูดให้มาเจอกันเร็วขึ้นนะคะ อ่านรายละเอียดลิงก์ Instagram ใต้คลิปเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะ ตัวตึงรีวิว ดีใจด้วยที่ท่านได้รักที่ดีกลับคืนมาแล้วเขาก็ปรับปรุงตัวเป็นคนที่ดีด้วย หินคนรักเก่ารักกลับคืนค่ะนะคะ ให้ จี้เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นจี้ดอกบัวพระแม่อุมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ได้ทุกศาสนาเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ ดอกบัวเนี่ยนะทางศาสนาคริสต์เนี่ยก็เอาไว้ถวายบูชาพระแม่มารีได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่พระแม่มารีเนี่ยก็จะขึ้นชื่อเรื่องดอกกุหลาบ แต่ว่าดอกบัวเนี่ยบางที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็ใช้กันนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละนะสนใจเหมือนเดิมนะคะ ติดต่อแอดมินให้ไปคลิกอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนที่ Instagram อ่านทบไปทบมาทบไปทบมาชอบใช่ติดต่อแอดมินนะคะ รักต่างแดน รักกลับคืนนะคะ แล้วก็ตัวเต็งหนึ่งตอนนี้นะคะ รีบเอามาบอกก่อนเดี๋ยวจะหมดนะคะ ด้ายแดงเสน่หาจ้า เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับ ปาฏิหาริย์แห่งความรักและชีวิตที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ confirm 100%แต่ว่าจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะมาในทิศทางไหนแล้วก็จะมาในรูปแบบใดนะ แล้วก็ลักษณะแบบใดนะ <laughs> ลักษณะความรักเป็นแบบใดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามา clarify สองฝั่งเช่นเคยนะคะ เช่นเคย ด้านหลังสำรับสวยมากๆ ด้านหลังสำรับเป็น Dream of One ดังนั้นออกมา confirm แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าฝันของคุณเป็นจริงแน่นอน Six of Cups ภาพสะท้อนของ soulmate หรือว่าเนื้อคู่ในอดีตชาติ ดังนั้นคุณน่าที่จะอธิษฐานขอให้ได้เจอเนื้อคู่ในอดีตชาติ หรือคนในหัวใจที่คุณไม่อาจยากที่จะลืมเพราะเขาดีต่อคุณเหลือเกิน อยากมีโอกาสอีกครั้งก็เป็นไปได้ เพราะ Energy Six of Cups แต่มันเป็นความรักที่ดีเห็นไหมคะ มันไม่ได้เป็น toxic การหวนคืนกลับมารักกันใหม่นะคะ กับคู่แท้ก็กำลังจะเกิดขึ้นถ้าคุณอธิษฐานไว้ แต่ในทำนองเดียวกันถ้าอธิษฐานไว้สองอย่างขออภัยค่ะ เสียงตกร่องทำไมก่อน ไว้2อย่าง คุณจะได้รับทั้ง2อย่างนะคะ ถึงได้บอกว่าระมัดระวังให้ดีเรื่องการอธิษฐาน เพราะมันจะเหมือนปาฏิหาริย์จริงๆนะ คุณอาจจะไม่นึกว่าคุณจะมีโอกาสได้เลือกนะ ไม่มีโอกาสที่จะเป็นผู้เลือกเลยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าพลังงานเนี้ย energy ออกมาบอกว่าคุณมีเกณฑ์การจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ ตัดสินใจเลือก คนที่คุณปรารถนาที่จะให้เข้ามาอยู่ในชีวิตหรือว่าใช้ชีวิตร่วมกันนะ เท่าที่ผ่านมองดูนะคะ พลังงานดีมากๆ เดี๋ยวเรามา clarify ต่อนะคะ ที่ Tarot Card กันเลยนะ ขอทราบพลังงานปาฏิหาริย์แห่งรักและชีวิตของคุณนะสำหรับทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้นะคะ โอ้ The Sun ประกบคู่กับ Magician นะคะ ซึ่งทุกท่านน่าจะทราบใช่ไหมคะว่าพลังงานของ The Sun อ่ะมันคือ number one อยู่แล้วนะคะ หมายเลขหนึ่งอันดับหนึ่งจริงๆนะ ไม่มีคำว่าไม่สำเร็จหรอก เพราะ Energy ออกมาบอกว่าคุณต่อสู้มาเยอะ ต่อสู้มาเยอะจริงๆนะ ในท้ายที่สุดก็ประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ Six of Wands ขึ้นสักขนาดนี้ไม่สำเร็จได้ยังไงใช่ไหมคะ ไหนดูซิ ใกล้แล้วล่ะ เท่าที่ผู้อ่านมองดูอ่ะ หรือว่าได้เจอแล้วไหม เอ๊ะ หลายๆคลิปมันหลายๆท่านได้เจอแล้ว หรือว่าใกล้เต็มทีHigh Priestess ขึ้นเลยอะการ์ดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้น แต่ว่าในช่วงนี้แปลกเหมือนกันว่าเปิดแล้วเนี่ย จะได้รับการ์ดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิง ดังนั้นคุณอาจจะเป็นลูกรักของพระแม่มารี เป็นลูกรักหรือว่าเป็นองค์นะ รับทรงพระแม่อุมา พระแม่ลักษมีอะไรใดๆเลยก็ตามเนี่ย ท่านกำลังให้ศีลให้พรคุณนะคะ ให้คุณได้รับชัยชนะ ให้คุณได้ประสบความสำเร็จในชีวิตดูสิคะ Energy ดีมากๆทีเดียวนะคะ Eight of Cups ขึ้น double เลยนะ เขาหรือเธอคนนี้มาตามแรงอธิษฐาน คำนี้ก็เหมือนจะอ่านบ่อยในคลิปมากๆ แต่มันเป็นจริงจริงๆ ดังนั้นในช่วงเวลานี้ถ้าได้เจอลักษณะนี้หลายๆคลิปแปลว่าแรงบุญแรงอธิษฐานช่วงนี้ของคุณหนุนนำมากทีเดียวนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ถ้าอยู่ในช่วงเทศกาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ถ้าท่านใดที่พบเจอคลิปนี้นะ หรือเป็นช่วงวันเกิดของคุณพอดีนะคะ ให้ไปอธิษฐานขอพรนะคะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคยฝากเนื้อฝากตัวเพิ่มอีกครั้งหนึ่งได้นะ ไปขอพรครั้งนี้ให้ไปขอแบบรับเลยนะ ไปกราบขอบพระคุณที่ได้รับ 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็ให้รู้สึกอิ่มเอมใจนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณต้องการนะ energy พลังงานค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะ รวดเร็วเหมือนกับ บางทีคุณน่าที่จะ Energy เหมือนได้เจอแล้วด้วยซ้ำนะคะ เพราะ The Sun คู่กับ King of Swords ถ้าท่านใดยังไม่ได้เจอเนื้อคู่ของคุณนะคะ เพราะว่า Energy ออกมาบอกว่าปาฏิหาริย์รักและชีวิตมันเกี่ยวกับเนื้อคู่คู่แท้นะ คนที่จะเข้ามาแล้วพลิกชีวิตนะ มีเกณฑ์ว่านับจากจบคลิปนี้1สัปดาห์ขึ้นไปบวกลบด้วยซ้ำ เพราะมันเหมือนเร็วหรือว่าไม่คาดคิด Energy ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมและชาวราศีสิงห์นะคะ Main Energy หลักประมาณนี้เลย หมายเลขนำโชคของคุณให้หมายเลข1เลยอะนะคะ หมายเลข1คือนับจากนี้อีก1สัปดาห์ขึ้นไป มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีในเรื่องเนื้อคู่ แล้วก็เรื่องชีวิตของคุณที่คุณต้องการ มันจะมีข้อใหญ่ๆในหัวใจคุณอยู่1ข้อ ข้อแรกอะคือเนื้อคู่ถูกต้อง ข้อที่2คือชีวิตที่สุขสบายนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่คุณมุ่งหวังตั้งใจ และในเร็วๆนี้ค่ะ มันจะเกิดขึ้นจริง เกิดขึ้นจริงจากไหนบ้าง ผู้อ่านมองดูว่าจากคนรอบข้างที่เคยให้การสนับสนุนคุณอยู่ จะมีเกณฑ์หวนคืนกลับมานะคะ ให้การสนับสนุนคุณอีกครั้ง ให้คุณได้รับชัยชนะ ในเรื่องความรักก็เหมือนกันนะ คุณจะได้เนื้อคู่ในอดีตชาติหวนคืนกลับมาเจอกันสร้างความสัมพันธ์กันในชาตินี้ เพราะว่ารอคอยมานานนะ รอคอยกันมาหลายชาติภพแล้ว ชาตินี้ก็คงจะได้มาบรรจบพบเจอกันสักทีหนึ่งนะ เพราะคุณอธิษฐานไว้ นั่นหมายความว่าหลายๆท่านที่ชมคลิปนี้ คุณน่าที่จะอธิษฐานไปร้องไห้ไปในบางเวลา เพราะก่อนหน้านี้มันช้ำ มันฟกช้ำดำเขียว มันล้มลุกคลุกคลานนะคะ หรือเงียบไปเลยจนใจหาย น่าจะเป็นลักษณะนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมายืนยันนะว่าให้ยอมรับคลิปนี้ด้วยพลังงานบวกได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณจะได้เจอ Magician ออกมาบอกว่าได้เจอในทุกถิ่นฐานที่คุณไป เพราะว่า เนื้อคู่ของคุณจะดึงดูดคุณให้คุณได้เจอกันในที่ที่เคยพบเจอกันแต่ชาติปางก่อน ไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลนะคะ หรือว่าในโซเชียลในยุคสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเดินทางค้าขาย ก็จะเป็น long distance ใช่ไหมคะ พอเวลาที่ต่างชาติมาพบรักกับสาวอโยธยาอย่างเงี้ย มันก็อาจจะต้องมีการใช้จดหมายและใช้นู่นนี่ใช้ม้าเร็ว อันนั้นก็เป็น long distance เมื่ออดีตชาติ มาชาตินี้คุณก็จะเจอกันลักษณะ long distance หรือว่าชาตินี้คุณเป็นคนชอบทำบุญ คุณจะไปในเจอที่วัดนะคะ อาจจะเป็นแถบอยุธยาสุโขทัยเชียงใหม่ใดๆเลย เป็นที่ที่โปรดปรานของคุณทั้งสองคน ก็จะได้ไปพบรักกันที่นั่น หรือคุณมีทริปท่องเที่ยวค่ะ หรือว่าทริปทำบุญ หรือว่าทริปเกี่ยวกับครอบครัวคนอายุเยอะที่ขอร้องให้คุณช่วยพาไปอ่ะ แล้วเขาหรือเธอคนนั้นน่ะเป็นตัวเชื่อม เป็นสื่อกลางที่ทำให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกได้ว่าความรักระหว่างคุณกับเขามันจะเหมือนปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ เหมือนปาฏิหาริย์จริงๆ แบบไม่คาดฝัน แล้วคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่โปรไฟล์เกินกว่าที่คุณคิดไว้ ความเป็น magician เก่งทุกอย่าง รอบรู้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีทรัพย์สินสลึงคารค่อนข้างที่จะเยอะมาก เป็นคนมีคารมคมคาย เป็นคนเจ้าเสน่ห์ บุคลิกลักษณะสวยหล่อด้วย ฟันธงเลยนะคะ เวลาไปไหนมาไหนเรียกได้ว่าคนก็จะ อิจฉาตาร้อนผ่าอะว่าโอ้โหได้คู่ที่ดีมากนะคะ แต่คู่ควรกับคุณ อย่าให้ใครตัดสินคุณภายนอก เพราะในจิตใจของคุณสวยงามเทียบเท่ากับคู่ที่เข้ามา ดังนั้นคู่ที่เข้ามาสวยงามตามสภาพจิตใจของคุณ ซึ่ง คุณที่รับชมคลิปนี้ คุณเป็นนักสู้ตัวยง จิตใจคุณดีเลิศเลย คุณจึงคู่ควรกับอะไรที่ดีเลิศ อย่าดูถูกตัวเองนะ ขอเลยนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงอย่างที่ผู้อ่านบอกอะคอยอวยชัยให้พรนะคะ คอยลุ้น คอยหาหนทาง คอยเชื่อมจิตวิญญาณของคุณทั้งคู่ให้มีแรงดลใจ ถามว่าเชื่อมจิตวิญญาณคืออะไรคะอาจารย์ คือให้คุณทั้งคู่มีแรงดลใจว่า ไปที่นี่สิ ทำที่นี่สิ มาตรงนี้สิ แล้วก็ได้เจอกันนะคะ หนทางระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่าย แต่คุณทั้งคู่สามารถที่จะฝ่าดงพงไพรจนกระทั่งได้เจอกัน ฝ่าดงพงไพรในลักษณะของการใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะ ไม่ได้ลักษณะที่ยุ่งยาก ก่อนหน้านี้พยายามกับอะไรที่มันยุ่งยากแล้วมันไม่ work พยายามอะไรกับคนที่มันไม่ใช่แล้วโคตรจะไม่ work โคตรจะเสียใจ โคตรจะเจ็บปวดนะ เหมือนแทงตัวเองนะ เหมือนแทง เหมือนทำร้ายตัวเองอะ อันนั้นหมดนะ ยุติ อันนี้ฝ่าดงพงไพรในท่ามกลางสถานการณ์ที่คุณกำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุข กำลังทำงานอย่างมีความสุข กำลังเรียกได้ว่า คุยนู่นนี่ มีเพื่อน ทำงาน ทานอาหาร ไปช้อปปิ้ง ไปเดินเล่น ไปเที่ยว ทำอะไรอย่างมีความสุข แล้วก็เขาหรือเธอคนนี้ก็ทำแบบเดียวกันกับคุณด้วยนะ เพราะคุณทั้งคู่เป็นภาพสะท้อนของกันและกันนะคะ และในท้ายที่สุดก็ได้เจอกันนะคะ Energy ธาตุลมบอกไปแล้วอ่ะ อายุอานามเขาไล่เลี่ยกับคุณหลายคลิปแล้วนะ สังเกตไหมว่าจะเป็นลักษณะไล่เลี่ยกันนะคะ ไล่เลี่ยกัน ถ้าเขาอายุมากกว่าคุณเยอะ จิตใจหรือว่าอุปนิสัยใจคอเขาจะเป็นคนที่ทันสมัยล้ำสมัยนะคะ ไล่เลี่ยกันกับคุณมันเลยเกิดความเข้าอกเข้าใจ มันไม่ได้มีความต่างในเรื่องของความคิดและวัฒนธรรมอย่างสุดโต่ง ผู้อ่านมองดูว่าหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์ดีลกับคนที่นับถือศาสนาฮินดูแต่ไม่เคร่งอะนะคะ แล้วเป็นคนที่ รักการแต่งงาน แล้วก็รักลักษณะที่ชอบมี สามีหรือว่าภรรยาเพียงหนึ่งเดียวนะ มันจะมีลักษณะแบบนี้ด้วยนะ ซึ่งเรื่องจริงมีนะ เรื่องจริงมี แล้วก็เยอะด้วยนะคะ มีหลายๆครั้งที่ชาวฮินดูหรืออิสลามหรือหนุ่มอินเดียเนี่ยตกหลุมรักสาวจีนก็เยอะ สาวไทยก็มากนะคะ ตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะไป ดังนั้น คนคนนี้เวลาเข้ามาในชีวิตอ่ะมันจะเป็นปาฏิหาริย์หมดเลยมันจะพลิกหมดมันจะเหนือความคาดหมายนะอย่างที่ผู้อ่านได้ยกตัวอย่างไปนะเช่นเรื่องศาสนาสถานที่ที่เจอกันดังนี้เป็นต้นนะคะถ้าท่านใดได้เจอแล้วเหมือนว่าได้ออกเดทกันแล้วด้วยแล้วความรู้สึกมันดีจังนะคะใจมันฟูมันรู้สึกเหมือนมันมีความหวังนะคะแล้วปาฏิหาริย์แห่งความรักก็ก่อเกิดยังไงก่อเกิดเป็นความชัดเจนเมื่อได้เจอค่ะชัดเจนแล้วก็เรียกได้ว่าพัฒนาความสัมพันธ์รวดเร็วนะ energy ธาตุลมหนักมากทีเดียวพัฒนาความสัมพันธ์ค่อนข้างรวดเร็วแต่มันมีเหตุมีผลมันไม่ได้ใช้อารมณ์วูบวาบมันมีความมั่นคงในการพัฒนานั้นยกตัวอย่างเช่นสังเกตง่ายๆเลยนะว่าใครคือปาฏิหาริย์แห่งรักแท้ของคุณอะพอเวลาเจอแล้วพอกลับไปเขาไม่หายเงียบเขาจะวางแผนมาเจอคุณอีกอาจจะอีกแค่1เดือนถัดไปเต็มที่ไม่เกิน3เดือนมีเกณฑ์การออกเดทกันอะมากกว่า4ครั้งอยู่แล้วจากนั้นเริ่มวางแผนการแลกเปลี่ยนการใช้ชีวิตด้วยการใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้นเห็นไหมคะแล้วจากนั้นถึงจะไปลักษณะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของแต่ละฝ่ายแล้วก็นับจากนี้อีกประมาณ1ปีหลายคลิปเลยอยู่ในช่วง1ปีทั้งนั้นเลยแปลว่าพลังงานคุณชะตาของคุณอยู่ในเกณฑ์นี้แหละ1ปีขึ้นไปบวกลบไม่บวกหรอกเพราะว่าภายในปีด้วยซ้ำคุณมีเกณฑ์การจะได้แต่งงานนะคะกับเนื้อคู่ของคุณคนที่คุณจะได้อยู่ร่วมกันไปจนตลอดชีวิตนะคะเพราะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณจะได้เจอคนที่ คุณจะได้อยู่ร่วมกันไปจนตลอดชีวิตนะคะเพราะว่าพลังงานของเนื้อคู่มันค่อนข้างหนักแน่นแล้วก็ชัดเจนคุณทั้งคู่เนี่ย เชื่อมกันถึงวิญญาณด้วย High Priestess เนี่ยออกมาบอกเลยว่ามันคือความรักที่มันเป็นความรักแต่ชาติปางก่อนคุณทั้งคู่อาจจะเสียชีวิตจากกันไปทั้งที่ยังไม่ได้ร่ำราชาตินี้พอมาได้เจอกันก็คงจะไม่อยากเสียเวลาให้อะไรต้องมาพลัดพรากคุณทั้งคู่จากกันนะดังนั้น ถ้าได้เจอกันแล้วนะคะคุณจะไม่มีวันโดดเดี่ยวอีกต่อไปนะคะมีเกณฑ์จะได้สร้างอนาคตร่วมกันเห็นไหมคะการ์ดเนื้อคู่ขึ้นมาตั้งหลายใบใน Energy Two of Cups การมาครั้งนี้นะคะ เขาจะไม่ยอมมามือเปล่านะการมาครั้งนี้เขาจะต้องเอาคุณไปด้วยแน่ๆนะคะหรือไม่ก็เดินทางมาอยู่กับคุณคุณผู้ชายคุณก็จะได้เจอคุณผู้หญิงที่พร้อมที่จะติดตามคุณไปทุกที่นะคะทั้งยามสุขยามทุกข์แต่ขอให้เป็นพลังงานของความสุขดีกว่าเวลาไปอธิษฐานขอพรก็ย้ำอีกครั้งนะคะว่าให้ขอพรว่าให้ได้พบคู่แท้นะคะรักแท้แท้ปาฏิหาริย์ผู้บุญบารมีที่ร่วมสุขอยู่นะคะที่จะร่วมสุขศีลเสมอเหมือนอยู่ร่วมกันจนตลอดชีวิตนะคะรักแท้รักหนึ่งเดียวนะคะ รักมั่นคงไม่เสื่อมคลายจดคำพูดเลยนะต้องขอแบบนี้นะอย่าไปขอว่าขอร่วมทุกข์ร่วมสุขไม่เอาเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคู่ทุกข์คู่ยากไปนะคะเอาเป็นคู่ที่ร่วมบุญร่วมบารมีร่วมสุขศีลเสมอเหมือนกันจดเอาไว้นะลูกนะคะอธิษฐานตามนี้ได้แน่นอน 100% เต็ม ระยะเวลาบอกไปแล้วบุคลิกหน้าตาบอกไปแล้วนะคะ เมจิเชียนน่าที่จะเกี่ยวเนื่องกับศาสนาได้ด้วยคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญเยอะแล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวหลายอย่างเขาอาจจะมีชื่อหรือว่าร่วมอยู่ในมูลนิธิหรือว่าอาจจะเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิก็ได้นะคะเป็นคนที่มีฐานะการงานการเงินมั่นคงคือสังเกตง่ายเป็นคนชอบทำบุญนะคะเป็นคนชอบทำบุญมากๆน่าจะเหมือนกันกับคุณนะขอให้ได้เจอกันในเร็วๆนี้นะคะแล้วก็คุณอาจจะมีฝันถึงบางสถานที่ด้วยนะแล้วหลังจากนั้นมีเหตุให้ต้องไปในที่นั้นแล้วเจอเขาหรือว่าฝันถึงบางสถานที่แล้วพอได้เจอคุณได้ไปออกเดทกับเขาที่นั่นนะคะก็วางแผนไว้ได้เลยว่าถ้าเจอเขาแล้วอยากจะไปออกเดทที่ไหนที่เป็นที่ในฝันที่อยากจะไปแล้วก็กลางค่ำกลางคืนก็ให้นึกถึงห้วงเวลาที่คุณและเขาได้ไปที่นั่นหรือนึกถึงห้วงเวลาที่ได้สวมแหวนแต่งงานแล้วอะไรประมาณนี้นะคะใจไปถึงก่อนเดี๋ยวทุกอย่างมันจะตามมาเองนะเอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Universe น่าจะครบถ้วนทุกอย่างแล้วนะ อนาคต in the near future มันเต็มไปด้วยความรักทั้งหมดนะคะดังนั้นถ้าได้เจอกันอ่ะมันก็คือได้แต่งงานกันถามว่ามันมีปัญหาระหว่างทางไหมเป็นปกติแต่มาจากคนรอบข้างมากกว่าอาจจะมาจากเรื่องวัฒนธรรมภาษาศาสนาบ้างเล็กน้อยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาเลยอ่ะคนคนนี้เขาจะไม่ทำอะไรให้มันเป็นเรื่องยากสำหรับคุณเขาจะทำอะไรให้ง่ายเข้าไว้เพราะว่าเขารักคุณนะคะยินดีด้วยกับคุณผู้ชายคุณผู้ชายครอบครัวเราอ่ะน่ารักมากส่งคำปรึกษามาผู้อ่านอ่านแล้วบางทีก็น้ำตาไหลอ่ะ นะช่างเป็นคนที่รักเอ่ยมากเดี๋ยวไลฟ์สดไม่รู้จะวันไหนดีน่าจะเร็วๆนี้นะเซอร์ไพรส์ไลฟ์สดอย่าลืมมารายงานตัวกันบ้าง ไม่ได้เรียกว่ารายงานตัวทักทายกันบ้างนะคะคุณผู้ชายครอบครัว Sun Moon Light ทุกท่านนะขอให้คุณได้พบเจอผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมที่สุดคุณผู้หญิงด้วยนะ หลายท่านผู้อ่านก็อ่านคอมเมนต์แหละนะอ่านกับแอดมินเนี่ยแต่ผู้อ่านไม่ได้ตอบนะ เพราะว่า ขออภัยด้วยเนื่องจากติดภารกิจเยอะจริงๆแต่ว่าก็เนี่ยให้แอดมินเปิดให้ดูนะ อ่ะ แล้วก็ หลายๆท่านผู้อ่านจำได้หมดเลยอะคอมเมนต์ทุกคลิปคืออยากบอกว่าขอบคุณมากเลยนะที่เป็นครอบครัวกันอย่างเหนียวแน่นจริงๆนะคะ Universe ออกมาบอกว่าอะไร Energy ของคุณน่ะคือพลังแม่เหล็กที่จะดึงดูดทุกอย่างเข้ามาในชีวิต ดังนั้นนะคะ ความสุขความสำเร็จของคุณอยู่ที่ Energy ของคุณ ดังนั้นผู้อ่านมาเติม Energy ให้แล้วนะ ดังนั้นดีดดีดดีดเข้าไว้นะ คุณจะได้รับปาฏิหาริย์แห่งชีวิตและความรักนะ ในเร็วๆวันนี้นะคะหลังจากนั้นก็ให้เวลาปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาไม่ต้องไปพยายามวิ่งตามละ อยู่นิ่งๆ แล้วก็รอรับขอบคุณในใจได้เลยว่าคุณได้รับความรักที่ดีนะคะ Energy ออกมาบอกว่าเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะช่วยเสริมเพิ่มเติมพลังงานภายในนะคะ ให้คุณมีความรู้สึกว่าในแต่ละวันน่ะคุณสามารถที่จะเริ่มต้นก้าวแรกด้วยความสุขความสำเร็จได้เสมอ ดังนั้นนะคะ ให้มีความรู้สึก อย่างมีความสุขในแต่ละวันว่าในท้ายที่สุดอ่ะคุณจะมีวันที่อะไรบ้างที่อยากทำนะคุณผู้ชายวันที่มีเงินเยอะและวันที่มั่งมีสีสุข แล้วได้ภรรยาได้คู่ชีวิตที่น่ารักก็นึกถึงไปเลยแฮปปี้ยังไง คุณผู้หญิงก็วันที่สวมแหวนแต่งงาน กลิ่นดอกกุหลาบว่างๆก็ไปเดินดูเค้กแต่งงาน แล้วก็คิดเอาบ้างว่าอยากได้เค้กแต่งงานแบบไหนกลิ่นหอม โดยมากไม่ค่อยคิดกันไง พอเวลาเจอแล้วจุดจบมันจะค่อนข้างที่จะเหมือนคาดเคลื่อนจากที่คิดไว้สักหน่อยหนึ่งคิดกันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมันมานะคะ มันจะมาตามสเต็ปเพราะจิตใต้สำนึกเราดึงดูด แล้วก็ลงมือทำด้วยรับรองนะคะสำเร็จนะคะ เอาล่ะรักและเป็นกำลังใจให้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ